ขอสวัสดีครับ ยินดีพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้เฒ่าสนามชัยเนาะ เท่านี้ทางชุมชนน้อยเราของผู้สนามชัยของเฮา ก็ถึงเวลาถึงการเดือนเก้าดับเนาะครับเป็นบุญประจำเดือนหรือว่าบุญประจำปี ประจำของเดือน เก้านะครับ ก็มีลูกหลานอยู่ในชุมชนนะครับ รวมออกมา ออกมาทำบุญที่ วัดนะครับเป็นบุญประเพณี ประจำเดือน ประจำเดือนเก้าบุญประดับดินเนาะ มี พี่น้องลูกหลาน มารวมทำบุญมากหลายคนละครับในช่วงนี้ ครับในคลิปนี้ก็คือการ เป็นคลิปก่อนในการพิธี ก่อนพิธีที่จะเริ่มคือลูกหลานได้มา ร่วมในการทำบุญ ประดับดินในปีนี้ละครับ กับก่อนหน้านี้ก็ ลูกหลานพี่น้องที่มาร่วมทำบุญก็ได้มาถึง มาใส่บาตรก่อนพิธีเฮาสิเริ่ม กำลังสิเรียบร้อยแล้วนะครับ บุญกระต้มเนาะ บุญประกอบ บุญเดือนสิบเดือนเก้า บุญประดับ บุญต้น ครับนี่พี่น้องในชุมชนนะครับ มารวมทำบุญ ครับจุดประสงค์ใหญ่ก็คือเป็นการทำบุญเพื่อที่ได้อุทิศส่วนกุศล ไปหา ญาติที่เพิ่นได้ล่วงลับไปแล้วนะครับ เป็นบุญประเพณีบุญประจำปีหรือว่าบุญประจำเดือนของเดือนเก้า คือบุญประดับดิน ลูกหลานในชุมชน มีมา หลายพอพอสมควรแล้วครับในชุมชนเนาะชุมชนน้อย ประชากรก็มีบ่หลายปานใด ในความรู้สึกของ ชุมชนก็มีพี่น้องลูกหลานออกมาร่วมทำบุญกับ แต่ว่ามันหลายพอสมควรแหละครับในที่นี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คือคลิปเริ่มต้นหรือว่าเริ่มแรกในการที่ที่ประกอบที่ ที่ของเราก็ยังบ่ทันได้ประกอบบ่ทันได้เริ่มที่เนาะกับเป็นการเตรียมที่ พร้อมในการทำบุญกัน